วันนี้มาดูวิธีการปรับระดับด้วยเลเซอร์กันนะครับ ตัวนี้ตัวเลเซอร์ตัวนี้มันจะมีขอตัวปรับระดับมาให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเราก็เอา เราก็อาจจะใช้ C-line มาเกาะแล้วก็ขีดตามเลเซอร์แล้วก็ปรับไปได้นะครับ ไม่งั้นก็ใช้ตลับเมตรไป แต่ตัวนี้เรามีตัวปรับเลเซอร์เราก็ต้องเราใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะมันมากับเครื่อง พอเราพอเราปรับระดับตัวเลเซอร์กับตัวตัวปรับระดับตรงกันแล้วเราก็ใช้มาปรับระดับที่เราต้องการได้เลยนะครับ โดยใช้ตัวปรับระดับติดกับตัว C-line ของเรา เพราะตัวปรับระดับตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กติดอยู่ เราก็ดึงเลื่อนตะขอสปริงปรับระดับให้ได้ตัวที่เส้นที่เราตั้งไว้ ตัวนี้เราตั้งไว้หกเลขหกเราก็ดึงไว้ที่เลขหกนะครับ แล้วก็พันลวดให้เรียบร้อยนะครับ ปกติเราปรับรอยต่อตัวสองเมตรสี่สิบเรา เราจะดึงขึ้นประมาณหนึ่งเซนนะครับ เพราะเผื่อลวดเราอาจจะหย่อนนะครับ
ช่วงรอยต่อระหว่างแผ่น
เมตรยี่สิบมันจะไม่มีขอบลาดนะครับ เวลา <coughs> ฉาบมันชอบนูนนะครับ เราดึงขึ้นประมาณเซนหนึ่งเพื่อป้องกันให้ฝ้าตรงรอยต่อช่วงนี้มันตก ถ้าตกแล้วมันจะเก็บงานยากนะครับ เวลาฉาบ ส่วนมากนูนหลักๆคือสองเมตรสี่สิบนี่แหละครับ ฝ้ามันจะนูน เราจึงต้องดึงเผื่อเอาไว้นะครับ เราจะไม่ปรับเป๊ะๆ กลัวมันเป็นสันนะครับ เวลาฉาบ ลองเอาไปทำดูนะครับ วิธีนี้ปรับระดับ เผื่อใครสนใจครับ